ทหารไทยก็พยายามอดทนอดกลั้นใช้มาตรการนะครับเราก็ซอฟให้ทำให้มันนุ่มนวลน,นะครับด้วยความเกรงอกเกรงใจกลัวจะต่างชาติเข้าประนามเราเราแทนที่จะใช้ทหารเราก็ใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปประจันหน้าใช้เครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานสากลคือรถเปิดเคลื่อนเสียงแอร์แรนะครับ นะครับเปิดคลื่นเสียงเตรียมรถฉีดน้ำไปรถจีโน่เตรียมจะฉีดน้ำนะครับแต่มันก็ไม่เลิกแอบรอบเข้ามาวางกับอีกที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเราพยายามทำตามขั้นตอนเราทุกอย่างเลยครับใจเย็นเหลือเกินบอว่าทหารนี่เขามันเขี่ยวเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ามันใช้โลมนุษย์ กันชนเข้ามาเราก็เปิดเครื่องเสียงฉายหนังเปิดเครื่องเสียงนะครับจะเสียงผีเสียงเอฟที่หกเสียงอะไรถ้าพูดถึงความผิดนะครับท่านสวนักสิทธิมนุษยชนครับความผิดไอ้คนเปิดเนี่ยโทษแค่ปรับนะเหมือนกับหนังกลางแปลงฉายข้างบ้านเราเปิดเสียงดังเลยนะครับ ถ้าขอญาติก็ไม่ผิดแต่ถ้าไม่ขอญาตหรือเปิดเกินเวลามันก็โทษแค่ปรับโทษแค่ปรับแค่เนี้ยคุณมาเรียกร้องนะครับคุณจะอ้างว่าคุณไปแปลคําเรียกร้องของทหารของไอ้กัมพูชาแต่เจตนาคุณไม่ดีเลยเจตนาคุณเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เพราะคนระดับคุณคุณ เกิดปีเดียวกับผมนะอายุก็แม่นเจ็ดสิบแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรไอทีจะเรียกร้องให้กับเด็กว่าคุณเซ็นคุณมาเน็ตคุณสั่งทหารมายิงทำให้เด็กเราเสียชีวิตคุณไม่เรียกร้องพ่อแม่ลูกเขาตายทั้งครอบครัวคุณไม่เรียกร้องตอนนี้ยังเรียกร้องก็ยังไม่สายนะท่านสว นะครับท่านนักสิทธิมนุษยชนนะครับคุณเรียกร้องอะไรเนี่ยมันสร้างความดังให้ตัวคุณเองทท่านั้นแหละนะครับเป็นคนไทยแต่มาโจมตีประเทศไทยคุณรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทยจนขมเมรมันได้ใจเอาบอกนี่ไงระดับสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทย เขาเอ่ยชื่อคุณทั้งชื่อทั้งนามสกุลชัดเจนยังว่าประเทศไทยทําไม่ถูกต้องเลยคุณจะไปอ้างว่าคุณปงคุณแปรอะไรเนี่ยในยามที่มีศึกสงครามอย่างเนี้ยประชาชนคนไทยต้องรักกันนะครับก็อยากจะเรียนท่านสวอังคากับคุณสุน,นัยคุณเอาชีวิต วิญญาณของความเป็นคนไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยที่จะปกป้องดินแดนทวงดินแดนคืนไม่ใช่ทหารเขาจะไปทวงดินแดนคืนแล้วยึดไปเป็นของทหารแบบเขมรมันทํานะครับถ้าได้ดินแดนไทยที่เขมรเราเปิดให้มันเป็นศูนย์อพยพมาสี่สิบปีเนี่ยและแม่นไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับ เขาคืนให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่ยากจนบริเวณบ้านหนองจานหนองยากแก้วที่เขามีเอกสารในการครอบครองอยู่แล้วนะครับคุณเริ่มเลยคุณปรับตัวได้ครับคุณเรียกร้องให้เด็กเนี่ยประนามไปเครือข่ายคุณกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเรียกร้องไปเขมรมันวางกับระเบิดเนี่ยแอบวางกับระเบิดมันผิด ส่วนทิสัญญาออตตาว่าอยู่แล้วคุณเรียกร้องไปทําให้ชาวบ้านคนไทยเนี่ยไปเหยียบขาขาดไปกี่คนแล้วไปเอาชาวบ้านคนไทยเนี่ยที่เหยียบเนี่ยไปหาของป่าไปเก็บพืชผักยาและไปเหยียบกลับของเมรขาขาดเนี่ยนะครับเอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้สิทําอะไรให้คนไทยบ้างสิทาอะไรให้กับประเทศไทยบ้างผลงานคุณที่ผ่านมา คุณเรียกร้องอะไรให้กับคนไทยและประเทศไทยบ้างคุณเริ่มต้นมาก็เรียกร้องเรื่องสามีคุณถูกอุ้มหายตัวไปนะครับแล้วก็ไปเรียกร้องเรื่องโลหิญญาไปเรียกร้องเรื่องให้ทุนการศึกษาฟรีแก่เขมรน,นะครับแม่ผมล้วปวดหัวนะเราก็อายุจนป่านนี้แล้วนะครับ รุ่นลุงรุ่นป้าแล้วคุณกับผมก็อายุเท่ากันนะครับแก้ไขได้นะครับเราแก้ไขได้เถอะนะนะครับแก้ไขได้ผมไม่ไปต่อว่าไม่ไปด่าอะไรคุณหรอกนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายมีอะไรเราก็รุ่นแก่ๆแล้วนะครับก็แนะนํากันนะครับแนะนํากันเราอยู่กันไม่อีกกี่ปีก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายนะครับ แล้วเวลาสื่อโซเชียลมันเอารูปคุณขึ้นมาเนี่ยเห็นรูปคุณเนี่ยใส่ชุดผมก็เรียกชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องเก่ามุสลิมเขาใส่กันผิงเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเขาเกิดคอนฟ lict คติในใจพอเห็นคนใส่ชุดแบบคุณเขาก็จะเริ่มเอ๊ะน,นี่พวกคุณอังคาาหรือเปล่า ผมขอบคุณนะครับมีผู้หญิงพี่น้องชาวมุสลิมท่านหนึ่งนะครับออกมาต่อว่าคุณอังนานะครับออกมาต่อว่าแม้แต่คนนับถือศาสนาเดียวกันกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยครับเราอย่าเอาศาสนามาปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าแบบฮินดู หรือจะเป็นชาวมุสลิมหรือจะเป็นชาวนับถือศาสนาคิดศาสนาขงจื้ออะไรเราเป็นพี่น้องอยู่ร่วมแผ่นดินไทยเดียวกันครับต้องแยกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่าอยู่ที่ทําตัวมันอยู่ที่คนนั้นๆครับต้องแยกคุณอังคนาออกจากพี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะสุภาพสตรีชาวมุสลิมนะครับแม้เขาจะโพกพาด ดำอะไรเหมือนกันนะครับนั่นเขาเคร่งศาสนานะครับแต่ว่าคนแค่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนิสัยบางคนก็ดีบางคนก็เลวนะครับยังชี้นำยังชี้แจงยังแนะนำกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมันเยอะมันเป็นล,ล้านๆคนในประเทศไทยนะครับที่เขาดีๆมันก็มีครับอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย มุนตีเขายังเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับนั่นเขาก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับเพราะนั้นเวลาใครจะคอมเมนต์นะครับเวลาใครเอาเรื่องคุณอัคณนาไปลงแล้วก็ท่านที่จะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยอย่าด่าลามไปถึงศาสนาหรือด่าลามไปถึงสุภาพสตรีทีท่เป็นมุสลิมครับถ้าด่าก็ให้ระบุตัวไปเลยนะครับ ระบุตัวไปเลยนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับก็เขาก็เข้าใจแล้วครับว่าอังกลุงคนไทยหัวใจเขเมรนะครับมานะฮะอ่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ผมมองนะครับพื้นที่แนวชายแดน ของประเทศไทยทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนผมมองว่าปลอดภัยครับผมมองว่าปลอดภัยครับณเวลานี้คมเนไม่กล้าเปิดศึกกับเราแน่นะครับมันมาลุ่มมาตุ้มมันโดนศึกติดพันนะครับศึกหนักที่มันเจอเกาหลีใต้สอสอทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน รวมทั้งประชาชนชาวเกาหลีใต้สนับสนุนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ให้จัดส่งกำลังทหารบุกขเขมรเลยให้บุกขเขมรเลยนะครับเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกไอ้แก๊งสแกมเมอร์ลูกน้องของไอ้ฮุนเซนกักตัวหลอกลวงเข้ามาทำงานเนี่ยจนคนเขาต้องเสียชีวิตและเอาไปกักเหมือนค่ายนระกเบียนเบียน,ยนฟูเลยนะครับ หลอกว่าจะให้ชาวเกาหลีใต้มาทําง,งานบริษัทห้างร้านในเขมรมาถึงก็จับตัวเขาและกักเขาไว้นะครับกําแพงสูงลิบเลยมีรั้วลวดหนามนะครับเหมือนคุกเลยจนคนเขาเสียชีวิตเกาหลีใต้เขาไม่ยอมเขาห่วงพี่น้องประชาชนเขาเขาให้หุนเซนเนี่ยกับไอหุนมาเน็ตเนี่ยส่งชาวเกาหลีใต้กลับคืนไป ไม่อย่างนั้นเขาจะส่งกองกำลังบุกกัมพูชาเท่านี้นะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่กองกำลังกองทัพเขาเข้มแข็งมากถ้าผมจำไม่ผิดเขาอันดับสี่ของโลกนะครับอันดับสี่ของโลกนะครับเขาสู้รบกันเองกับเกาหลีเหนือไหนจะต้องสู้กับจีนด้วยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งก็สหรัฐอเมริกานะครับอันดับสองจีนอันดับสามรัเสเซียอันดับสี่นี่ยจะเป็นเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ประกาศมาแล้วว่าจะส่งกองทัพบ,บุกกัมพูชาไอ้ฮุนเซนมันขี้แตกแล้วครับไอ้บ้านเนี่ยมันขี้แตกแล้วคุณมาเน,น็ตเนี่ยไม่รู้จะไปพึ่งใครมันอาศัยความที่มันจบ นักเกลียนในร้อยที่เวสต์บอยสารัฐอเมริกาหวังจะพึ่งอเมริกาอเมริกาก็ไม่เอาด้วยไปหักหลังจีนจีนก็ไม่เอาด้วยกับเวียดนามซึ่งมันเคยพึ่งพาเขาสมัยพ่อมันมันก็ไปหักหลังเขาหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามเวียดนามเ็มีปัญหาแบบประเทศไทยเนี่ยครับเรื่องพรมแดนทะเลาะกันนะครับทั้งๆนี้ ประเทศไทยอุปถัมภ์ค้ำชูมันมาก่อนนะแล้วก็เวียดนามไปอุปถัมภ์ค้ำชูมันสันดานหักหลังเขาตลอดนะครับสันดานหักหลังเขาตลอดตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วแล้วท่านอย่าไปคิดว่าจีนจะส่งเรือลบมาประจำท่าเรือเรียมเนี่ยนั่นมันเป็นข้อตกลงเดิมนะครับจีนเขาอุตสาห์ไปสร้างท่าเรือเรียมเขาไว้เขาต้องส่งเรือรบเข้ามาประจำไม่ใช่มาลบกับไทยครับ เอาไปยึดขเขมรนลลั่แหละครับไปกักกันอเมริกาจะมานะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าณนะสถานการณ์อย่างนี้นะครับไอ้ฮุนเซนไม่มีกระจิตกระใจที่จะมารบกับไทยแล้วครับไม่กล้าบุกค,ครับบุกเที่ยวที่แล้วก็เจ็บช้ำนะครับทหารสูญเสียชีวิตไปเท่าไหร่แต่ไม่มีประชาชนพลเรือนกัมพูชาแม้แต่คนเดียวเสียชีวิตนะครับ ไม่มีครับที่คุณอังคณาบอกว่าไม่ยอมเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนแก่ที่เสียชีวิตให้ประเทศไทยโดยอ้างว่าไทยก็ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาคุณต้องมองย้อนไปสิว่าที่เราไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่ยเฉยๆเราก็บินไปทิ้งถ้าอย่างนั้นก็บินบินไปทิ้งบ้านในคุณเซนคุณมาเนตแล้ว เราไปทิ้งเฉพาะจุดที่มันตั้งปืนใหญ่จุดที่มันตั้ง b ีเอยอ็ดจุดที่มันเอาทาหารเอาปืนคอยิงใส่ทาหารไทยยิงใส่ชาวบ้านคุณบุ๋มปนัดดาก็บอกให้คุณอังคณาเนี่ยไปอยู่ชายแดนคำว่าไปอยู่ชายแดนเนี่ยคือจะได้ไปรับรู้ความเดือดร้อน นะครับว่าชาวบ้านเขาหวาดผวาอย่างไงเขาเดือดร้อนอย่างไงจะได้ไปรู้ว่าสันดานทหารขมรนเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรทําอย่างไรเขาไม่ได้ให้คุณไปรบแล้วครับแต่คุณก็ตอบว่าเหตุผลไม่เพียงพอคุณไม่ไปหรอกนะครับเพราะคุณดูข่าวทุกวันไอ้ห่าแค่คุณเสพข่าวแล้วคุณก็ไปเรียกร้องผมใช้คําว่าไปเรียกร้องถึงคุณจะอ้างว่าคุณเนี่ยไปแปร ข้อ,ขอสเสนอข้อเรียกร้องของกัมพูชาในเรื่องอย่างนี้แก่กันจนหัวงอกต้องยอมแล้วเนี่ยคุณไม่รู้หรือว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียกับประเทศไทยหรือกองทัพไทยอย่างไรนะครับเรื่องอะไรที่ดีเราก็ต้องสนับสนุนกันเชียร์กันเรื่องอะไรที่มันเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะพลาดเว้ยเราก็กระซิบบอกกันครับ เราก็กระซิบบอกกันกระซิบบอกกันเหมือนคุณกันจอมส้วมไปฉีดใส่เนี่ยนะครับผมรู้จักคุณกันผมก็โทรไปบอกครับแต่ไม่ต้องมาพูดออกสื่อผมก็โทรไปนะครับแต่การที่เราเอาจอหนังไปตั้งแล้วเราก็เปิดหนังผีมั่งหนังลบมั่งหนังสงครามมั่งมันไม่ผิดครับ มันไม่ผิดเพราะเราเปิดในดินแดนไทยนะครับเสียงมันดังไปประเทศเพื่อนบ้านประเทศเขมรน,นะครับถ้าในประเทศไทยมีใครไปแจ้งความคุณกันก็จะผิดแค่โทษเปรียบเทียบปรับครับสองร้อบาทสามร้อยบาทก,ก็เท่านั้นครับรเขมรมึงก็ไปฟ้องศาลโลกสิเขาให้มึงออกจากแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ออก นะทำอะไรถ้าเรารักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยและมีหัวจิตหัวใจเป็นคนไทยเราก็บอกกันครับคุณก็มีพรรคพวกคุณเยอะเครือข่ายคุณเยอะไอ้พวกนักมนุษยสิทธิเนี่ยมันเยอะครับทั่วโลกมันมีเยอะครับนะครับทั่วโลกมันมีเยอะนะเราก็บอกกันครับเราบอกกันนะคือผมทำอะไรเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมาพูดออกสื่อหอนะครับ ผมทำเท่าที่ผมทำได้ผมพูดเท่าที่ผมพูดได้บางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเหมือนกับ